สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง Madam-T Channel กับพี่ติ้งกนิกา by คุณสินการ์เด้นนะคะ อันนี้เป็น อี พี สุดท้ายและไม่ท้ายสุดของสวนของพี่อีทประทีปคำกลางค่ะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าต้นไม้ที่พี่อีทได้พัฒนาแล้วค่ะ จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็มีแนวทางต่างๆ แล้วก็มีข้อคิดดีๆของพี่อีทด้วยค่ะ ที่เราได้ดูผ่านๆมาเนี่ยนะคะ พี่ติ้งก็อยากนำเสนอเพื่อที่แบบว่าเผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆ หรือว่านักสะสมรุ่นใหม่นะคะ ได้แบบว่าเหมือนกับดูพี่อีทเป็นตัวอย่างว่าควรจะเอาตามหรือไม่ควรจะเอาตาม <laughs> ใช่ไหม เพราะงั้น
เอาเอาตามเป็นเรื่องๆเอาเอาเรื่องดีไปละกันนะจ้ะจ้ะ
เอาตามเป็นเรื่องๆ อ่าแต่แล้วทีนี้อ่า ในสิ่งเนี้ยคือเหมือนกับว่าความอดทน ความพยายาม ความช่างสังเกตของพี่อีท แล้วก็ความรักในต้นไม้ที่พี่อีทมีมาตลอดตลอด ยี่สิบสามสิบ ปีที่พี่อีทน่ะดูแลต้นไม้เนี่ยนะคะ ก็ทำให้พี่อีทอ่ะประสบความสำเร็จ แรงบันดาลใจที่พี่อีท สร้างทำความฝันของตัวเองเนาะ ทำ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 มาเรื่อยๆ จนสุดท้ายอะความฝันที่พี่อีทแบบว่าอยากได้อ่ะ มันคืออะไรพี่อีท สิ่งที่สิ่งที่พี่อีทสำเร็จในวันนี้คือเนี่ยน้องคนเนี้ยอยากให้พี่อีทเล่า
คือคือจริงๆแล้วเราเราเนี่ยมีมีหน้าวัวกำมะหยี่ด่างกันมานานแล้ว
อืม
มานานแล้วนับไปก็เป็นสิบโอ้โหเป็นสิบสิบปีเนาะแต่ด้วยความที่ว่าหน้าวัวตัวนั้นน่ะเป็นที่ที่คนบางอ่าเขาเรียกเขาเรียกว่าพาพิวด่างอะนะแต่จริงๆก็คือมันคือเป็นลูกผสมละกันแต่ว่ามันมีในเมืองไทยมาเป็นสิบสิบปีโดยการเพาะเมล็ดแล้วได้ด่าง
อ่า อ่าฮะ
นะฮะไม้ต้นเนี้ยมันจะต้องเลี้ยงในอุณหภูมิเลี้ยงในสิ่งที่เขาอยู่ได้จริงๆคืออากาศภูมิภูมิอากาศความชื้นสัมผัสสูงแต่พอพอมันเลี้ยงในกรุงเทพในภาคกลางบ้านเราเนี่ยพอพอเป็นอากาศร้อนเนี่ยมันมันจะใบมันจะเสียง่ายเบิร์นอ่ะแล้วทีนี้
คือตัวพาพิวเองเนี่ย มันค่อนข้างเลี้ยงยากอยู่ในตัวเดิมๆของมันอ่ะ ค่อนข้างเลี้ยงยากอยู่
อ่า
คือเป็น เป็นความด้อยของพาพิวอ่าความด้อยของพาพิวค่ะ
ความด้อยของอ่าอ่าอ่า
อ่ะ
คือพอเราพอเราคิดว่าเราจะเป็นนักพัฒนาแล้วเราอยากจะพัฒนา Anthurium สมัยก่อนเราเรียก Anthurium หน้ากำมะหยี่คือ Anthurium species เราพูดสรุปกันไปอย่างนี้เลยถูกไหมฮะ
อืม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  เพราะมันหา หาที่มาที่ไปไม่ได้ไง
อ่าใช่ส่วนมากจะไม่ค่อยมีที่มาที่ไปจะเป็นแบบอ๋อสปีชีส์สปีชีส์จริงๆมันเป็นไฮบริดจากฝรั่งผสมหรือเก็บเมล็ดเพาะแล้วเป็นกลายพันธุ์อะไรก็แล้วแต่
อืมอืม คือไม้มันติดเมล็ดอะ พอมันเพี้ยนปุ๊บก็สปีชีส์แล้วไม่รู้ว่าอะไรมา
อ่าทีนี้ทีนี้ก็เป็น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 หาข้อมูลเหตุและผลค่อนข้างจะยากแต่เอาเอาย้อนกลับมาว่าเอ้ยเราเราก็คิดว่าถ้าเราจะพัฒนา Anthurium ในกลุ่มเนี้ยเราก็ต้องสุดท้ายต้องกลับมาเป็นด่างเพื่อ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 เพิ่มมูลค่า
อืม
ใช้คำว่าเพิ่มมูลค่า แต่จริงๆแล้วใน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 ทัศนะที่จะเห็นลูกไม้ผมที่ทำทั้งหมดเลย ที่จะถามว่า F F สองทำเพื่ออะไร F สามทำเพื่ออะไรคือ F สุดท้ายเนี่ยคือเราต้องการให้ไม้เราเป็นด่างทั้งหมด
เป็นรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองรุ่นที่สามก็คือพัฒนาพ่อแม่พันธุ์เตรียมไว้
อ่าอ่า ใช่
เนาะที่เมื่อกี้นี้เราพาไปดูลักษณะดีของพ่อแม่พันธุ์อ่าเมื่อกี้นี้แล้วอะค่ะที่พี่พี่เตรียมไว้พี่ก็พัฒนาพ่อแม่พันธุ์เสร็จแล้วก็อ่าเอาความสวยของพาพิมาใส่
ใช่
มาใส่ในความแข็งแรงซึ่งสามารถเลี้ยงได้ได้จริงโดยที่แบบว่าในเวลาสภาพที่ผ่านเดือนเมษามาแล้วนะคะอากาศร้อนของเมืองไทย
อ่า คือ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 เลี้ยงในในภาคกลางคือกรุงเทพเราเป็นที่ตั้งละกัน เลี้ยงได้ทั้งปี
อืม อืม
ใช้คำว่าเลี้ยงได้ทั้งปี
โอ้แต่โหดสุดก็เมษาแหละพี่อีท
กล้าโหดสุดก็คือเลี้ยงทั้งปี เพราะว่าส่วนมากไม้ไม้ไม้พวกเนี้ยเราเลี้ยงในภาคกลางเราได้ แต่ว่ามันจะสวยในหน้าฝนกับหน้าหนาว
อืม อือฮึ
หน้าหนาวปลายปลายหนาวเขาก็จะเริ่มไม่สวยละ
อืมอืม
แต่ทีเนี้ยไอ้ต้นเนี้ยที่เราพัฒนามาได้ก็คือว่า คือคือ F ผมไม่ได้พูดว่าไม้ต้นนี้คือ เอฟ หนึ่ง นะ แต่ว่ามันเป็นปรับพื้นฐานของจะเป็น เอฟ หนึ่ง ในอนาคต เพราะว่า
โอ้นี่ยังไม่สุดอีกเหรอ
ยังในเจตนาของเราคือผมพาพิวมีข้อเสียคือเราเลี้ยงทั้งปีไม่ได้ถูกไหม
อ่าอ่าใบมันจะเบิร์นอยู่เรื่อย
ก็คือใบมันจะไหม้มันจะอะไร ผมก็เลยเอาลูกไม้ต้นหนึ่งอ่ามาจากกรีนแมมบ้า
ๆอืม
มาผสมกับพาพิวด่างที่เรามีอยู่
อือฮึ
จนจนเป็นไม้ต้นนี้ เดี๋ยวมีมีต้นเดียวเนี่ยเดี๋ยวถามว่ามาจากต้นเดียวเนี่ยมาจากกี่เมล็ด มากี่ฝัก
อืมกว่ากว่ากว่าจะได้ต้นนี้มาเราต้องคัดเลือกมากี่ฝักอืม
ผม อ่า ถูกต้อง เราจะย้อนคำย้อนกลับไปครั้งแรกว่าเราจะสร้างสร้างไม้ที่การเป็นการปรับฐานของของของจะมาเป็น
อืม
เอฟ หนึ่ง เนี่ย
อือฮึ
เราต้องให้มันวิวัฒนาการถูกไหม
อืม
เพราะว่าไม้ต้นเนี้ยมันเพาะมาจากไม้หลายร้อยเม็ดหลายหลายฝักก็คือประมาณนักสองสามร้อยต้น
อือฮึ
รอดออกมาเป็นต้นที่เรามาเพาะได้ก็ประมาณนักสามสิบต้น
อือฮึ
เลี้ยงพอถ้าได้ไซส์เน่าละลายไปก็มี
อืม
อ่าเผือกเกินไปเยอะเกินไปก็มีพอโตพอโตในระดับหนึ่งมันก็ไม่ได้การกลายพันธุ์ไม่ใช่การกลายพันธุ์นะมันไม่ได้วิวัฒนาการ
อืมอืม
มันก็ยังติดข้อด้อยของพาพิวอยู่
อือฮึ
ก็คือใบมงใบไหม้ก็ก็ก็ถูกคัดออกไปไม่อยู่ในคอนเซ็ปต์
อือฮึ
ถือว่าคุณต้องคัดออกไปจนมีมาต้นนี้ต้นเดียวที่เขาวิวัฒนาการตัวมันเองจนทนร้อนทนอะไรอันนี้คือไม้ที่เลี้ยงตรงนี้ตั้งแต่เล็กเลยนะยันผ่านเมษามาปีที่สองนี่นะ
อือฮึ
โดยที่ไม่มีการเสียหายของของลายด่างไม่เลยไม่มีใบเลยตอนนี้ตั้งแต่ใบเล็กเนี่ยอันนี้ฮะให้ดูให้ดูให้ให้คนอื่นเขาดูเนี่ยมันตั้งแต่ใบนี้เลย
คือคือ คือลายด่างเขามีคุณภาพดีค่ะเนื่องจากว่าการกระจายของสีอะแล้วติ้งว่าเนื้อใบอะมันก็หนาคล้ายกิมแมมบ้าด้วยนะ
อัน แต่จริงๆแล้วอ่ะการการที่ไม้ไม้ลายด่างเนี่ยการเพาะเมล็ดนะโอกาสที่ได้ได้ด่างกระจายมันมีอยู่แล้ว
อืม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 
มันมีเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแต่จริงๆแล้วถ้าไม้ลายด่างจริงถ้ามันก็มันจะเป็น
ไม่แต่พาพีเดิมอะตัวเดิมที่พี่อีทได้มาตัวด่างอะนะ
เออ
มันจะมีลักษณะเป็นปื้นๆนะ
เป็นแต่ว่าแต่ว่าตัวตัว
ช่วงด่างอ่ะมันจะปื้น ถ้าปื้นมันก็ burn เป็นวงๆตรงนั้นอ่ะ
ไม่ปื้นก็เป็น
อืม
ไม่ปื้นก็เป็นครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าถ้าเป็นไม้พาพิวตัวไปถ้าลักษณะการด่างแบบเนี้ยเขาจะไหม้ไปแล้ว
ขอบขอบใบมันก็จะไหม้ของมันไปเรื่อย อืม
เพราะตัวเนื้อใบหรือตัวการสังเคราะห์เขาอ่ะมันไม่มีการวิวัฒนาการตัวมันเองขึ้นมา
อืมอืมอืม
มันก็เลยทนไม่ได้ใช่ไหมจากจากเนี้ยดูจากสังเกตไม้ที่
อืม คือเขายังมีข้อด้อยอยู่นะคะในตัวเดิมอ่าอันนี้คือพี่อีพัฒนาขึ้นมา
อ่าแต่แต่แต่ต้นอ่า คือได้มาจากพอมันเป็นไม้ต้นอย่างเงี้ย เราก็คิดว่าอันเนี้ยเป็นสายแม่ที่จะเป็น เอฟ หนึ่ง
อืมนี่เพิ่งจะนับ
แต่
เอฟ หนึ่ง นะคะ
ยังยังไม่นับนะตัวนี้ตัวนี้ถือว่าไม่ได้นับ
ยังอีก
เอฟ หนึ่ง นะคือเขาเรียกปรับพื้นฐานเป็นแม่ครั้งแรก
อายุเท่าไหร่วะกว่าจะได้ เอฟ หนึ่ง
ก็คือไม้ต้นอื่นน่ะ
อายุฉันอะจะได้เท่าไหร่
ปีหน้าก็ได้แล้ว ก็เราจะต้องหาไม้ที่ที่เราคัดสายพ่อไว้อะ
อ่า
ที่เราดูว่าเราจะปรับโครงสร้างแม่ให้มันให้อยู่ในในเบสไหนต่อ
อ่า อืมอืมอืม
ผสมมาเป็นเบส
เราก็วางแผนขั้นตอนต่อไป
เอฟหนึ่งอ่าแล้วก็เราเอาคู่เขียวกับเขียวใส่กันให้เป็นเอฟหนึ่ง
อืม อือฮึ
แล้วเอา เอฟ หนึ่ง นั้นกับลูกไม้ต้นเนี้ยมาใส่กันถึงเรียกเอฟสอง
โหฟังดูแบบสลับซับซ้อน
ถึงบอกว่าผมไม่ได้เรียนจบสูงผมไม่ได้เรียนจบเกษตรผมไม่ได้เรียนจบอะไรมาแต่พูดถึงหลักการเนี้ยศาสตร์เนี้ยคือผมนึกตั้งกฎอะไรก็ไม่รู้กูก็ไม่ได้เอาของใครมากูก็เลยตั้งกฎประทีปแม่งเลย
อือฮึ คือพี่ติ้งไม่อยากจะเมาส์คือแบบพี่อีทอะเก่งมากในการผสมพันธุ์ต้นไม้นะคะแต่แบบว่าพี่อีทมีลูกสองคนหน้าเหมือนแม่หมดเลยไม่ได้หน้าเหมือนพี่อีทสักคนหนึ่งอันนี้มันหมายความว่าอะไร
อันนั้นมันอันนี้มันกฎ กฎของธรรมชาติ
อันนั้นกฎของพี่ปุ้ย
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้เราคือกฎเราคือกฎของเราที่วางวางแผนไว้อ่า
เออเออเออทำได้แต่ต้นไม้อย่างเดียวลูกทำไม่ได้เออ
ใช่ใช่ใช่ด้วยด้วยความที่อ่า พอมันเป็นหนึ่งเดียวใน concept ที่ที่เราทำได้ในตัวเราเองเราพัฒนาอยู่นะเราก็เห็นว่ามันทำได้อยู่ดูคอนเซปต์
อือหืออือหือ
สิ่งสิ่งที่เรา อ่าข้อดีของเราใช้คำว่าโชคดีของคนไทยเลยดีกว่าว่าเราโชคดีและได้ได้ไม้ที่เป็นด่างแล้ว
เอ้ยคนไทยโชคดีเยอะนะพี่อีท
คำว่าโชคดีคือมันเกิดในเมืองไทย
อืม
อนาคตมันก็คือชื่อของคนไทย
อืม
เป็นเป็นแบรนด์คนไทยที่เราไปคุยกับต่างชาติได้แล้วว่าเอ้ยเรามีของกฎของเราแล้วนะกฎของไทยแลนด์แล้วนะ
อือหือ อือหือ
ใน concept ที่เราพัฒนาต้นไม้เรามีที่ไปที่มา
อ่า
เรามีเหตุและผลหมด
อ่าฮะมันมีขั้นตอนการ
เราไป มีขั้นตอนหมดอ่า
สามารถพิสูจน์เช็คได้อ่า
ใช่ ทีนี้ วิธีการเนี่ย เราพัฒนาไปเป็น เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม ไปแล้วเนี่ย เราก็จะมีความหลากหลายทางวาไรตี้และ
อือหือ
ว่าไม้กำมะหยี่ด่างในบ้านเรามีความหลากหลายมากแล้วกระจายไปสู่นัก
อืม
collector แล้วกระจายไปสู่เกษตรกร
อือหือ
ในอนาคตเนี่ย ไม้ถ้าเราทำในในในลักษณะว่าเป็นเชิงพาณิชย์ไปในอนาคต
อ่าฮะ
เราก็ทุกคนมันเป็นไม้ระดับ collector อ่ะ
คือถ้ามันเป็นเชิงพาณิชย์ปุ๊บอะสำหรับพี่ติ้งน่ะก็จะทำเป็นเชิงพาณิชย์ใช่ไหมคะเป็นเนอร์เซอรี่ที่แบบผลิตใช่ป่ะ
อืม
เราก็ต้องมองว่ามันสามารถเอาไปทำในเชิงพาณิชย์ได้ไหมด้วยคุณสมบัติของเขา
อ่า
ใช่ป่ะเพราะงั้นพี่อีทอะก็คือจะเป็นคนที่สร้าง เป็นคนที่สร้างขึ้นมาแล้วพี่ติ้งอ่ะก็คือจะเอาไปผลิตต่อเพราะงั้นพี่พี่อีก็ต้องสร้างเพื่อที่จะตอบโจทย์ด้วยว่า
ใช่เจตเจตเจตนา
ติ้งเอาไปใช้ได้ไหมเออ
ครั้งอาที่คนถามว่าเจตนาที่ผมทำคือสุดท้ายคืออะไร
อ่า
อันนี้แหละ พอมันเป็นพอมันเป็น
อือหือ
marketing มามันการตลาดมาเป็นมาเป็น
อืม
business มาเป็นการผลิตเนี่ย
ไม่ใช่สวยอย่างเดียวใช้อะไรไม่ได้ต้องแบบว่าเก็บไว้ในกล่องอย่างเดียวอะไรเงี้ยเออ
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้นี่คือไม่ใช่คอนเซ็ปต์ที่เรา
เหมือนดาบซามูไรอะชิกชิกชิกเงี้ยก็ไม่ได้
อันนั้นความสุขส่วนตัวอ่า
<laughs>
คือคือสุดท้ายแล้วเนี่ยภาพรวมที่สุดท้ายสมมุติว่าลองลองลองนึกภาพเมื่อเมื่อสี่สิบเมื่อสามสิบปียี่สิบปีที่แล้วเนี่ย
อืม
มีคนไทยคนแรกที่ผสมไม้อะโกนิมาที่เป็นไม้สี เข้าสีกันได้ปุ๊บ
อืม
อ่าก็จะเป็นฮือฮามากเลยแล้วก็มีการพัฒนาต่อไป ใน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 วาไรตี้หน้าตานู้นนี้นั้นอ่าแล้วก็
อืมอืม อันนั้นจริงเริ่มทันละ
อ่า
อืม
ทำจำนวน พอทำจำนวนปุ๊บราคาแพงยังไม่เข้าสู่ตลาดโลก
อือหือ
แต่พอมันราคาถูกราคาจำนวนมากขึ้นเป็นแมส
อืม
เป็นจำนวนมากขึ้นเกิดเป็นการตลาดอ่า
ก็กลายเป็นไม้ใช้งานได้ อืม
ก็เกิดอาชีพ
ใช่ใช่มันก็จะเป็นการกระจาย
ทุกวันนี้คนไทย อ่าคนไทยก็ยังทำอโกนิมาสีขายอยู่
ใช่ ใช่ใช่
คำถามถามว่าถ้า เมื่อสามสิบปีที่แล้วไม่มีคนไทยคิดที่จะทำแบบนี้
อือฮึอือฮึ
เราจะมีไม้ที่เป็นการตลาดแบบนี้ ถ้าพูดถึงอโกนิมาที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ย
อือฮึ
คือเรานะ พูดถึงว่าจำนวนด้วยหลากหลายด้วยใช่
แล้วก็ความหลากหลายด้วยเออความหลากหลายด้วย
อันนี้อันนี้ถ้าว่าว่าณวันนี้มันมีเทคโนโลยี
อ่ะฮะ
อีกสามสิบปีข้างหน้าคนเอาเอาคลิปเราเนี่ยมาเปิดดูว่าเอ้ยมีเราคุยไว้เมื่อสามสิบปียี่สิบปีที่แล้วว่าเขาคิดอย่างนี้
อืม อือฮึ
เขาทำแบบนี้เพื่อวันวันที่ลูกหลานหรือคนรุ่นหลังไม่เห็นนะ
อ่ะค่ะ
มันจะได้ความเป็นจำนวนความเป็นแมสความเป็นการตลาดคนทั่วโลกเขาจะมองว่าเนี่ยแหละคือคือศูนย์กลางของไม้ดอกไม้ประดับ
อืม
ศูนย์กลางเลยเพราะว่าหนึ่งศูนย์กลาง มีทั้งจำนวนมีทั้งความหลากหลายทางวาไรตี้มีทั้ง
อืม
คุณลักษณะเด่น
คุณลักษณะที่ดีใช่
อ่าคือการทำตลาดเนี่ยเราต้องพัฒนาพื้นฐานก่อน
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะอ่าในความเป็นประเทศไทยในความเป็นคนไทยเนี่ยเราในในในด้วยตัวทรัพยากรบุคคลนะคะกับทรัพยากรธรรมชาติในในในประเทศเราที่มันมีเนี่ย
อ่า
มันก็เป็นสิ่งที่เอื้ออำนวยมากที่สุดในโลกแล้วนะพี่อีท
ใช่จริงๆแล้วจริงๆแล้วใช่ครับเป็นในความคิดของผมเลยนะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็น เป็นเป็นเราสามารถทำเป็นศูนย์กลางได้
อือฮึ
แต่ด้วยความที่ อ่าในความที่คนอ่าเล่นต้นไม้เนี่ย อ่าสมมุติว่าถ้าอ่าผมยกตัวอย่างฝรั่งแล้วกันฝรั่งเนี่ยเขาชอบต้นไม้
ค่ะ
คนหนึ่งชอบต้นไม้คือหนึ่งสปีชีส์
อือฮึ
ฉันชอบอะโลกาเชียจะรู้หมดเลยอะโลกาเชียทั่วโลกเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม
เหมือนญี่ปุ่นฉันชอบแคนตัสแคนตัสมีอะไรบ้างฉันรู้ทั่วโลกเลย
อืม อือฮึ
สุดยอดของเขาคือต้นที่หายากที่สุดในโลกนี้สมมุติอยู่ที่แทนซาเนีย
อือฮึ
สมมุตินะ เขาจะบินไปที่แทนซาเนียแล้วไปเจอต้นนี้แล้วก็ไปนอนบอกว่ากูมาแทนซาเนีย
อือฮึ
นั่นนี่คือสุดยอดกูรูเขา
สุดยอดของเขาละอืม
อ่าแต่เราทำไม่ได้สมมุติตัวผมทำไม่ได้เพราะว่าความที่เราใช้คำว่าเราเล่นไม้ใบ
อืม อืม อ่า
หลากหลายถามว่าใจเราเราอยากไปไปถึงสุดยอดไหม แบบนั้นเราก็เราก็อยากไปแล้วเราก็ก็ไปป่าไปอะไรมาเยอะนะแต่ด้วยความที่ว่าเราอยู่บ้านนะอายุเราขนาดนี้เราจะทำอะไรที่ที่เป็นเป็นเป็นสัญลักษณ์
อ่าครับ ตอนนี้พี่ก็เริ่มทำแล้วนะคะอ่าทำทางวิวแชร์
อ่า ยังเนี่ยทำด้วยกัน
<laughs>
แต่ว่าเราทำไปเนี่ยเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
อ่า
เจตนาเรา
อืมอืม
คือคือความคิดก็บอกเออจริงเหรอว่าพี่อีทอ่า เออเออมึงเอาโล่ไม่เอาตังค์แต่จริงๆผมเราทุกคนเล่นต้นไม้ก็รู้ว่าเรามีค่าใช้จ่ายหมด เราลงทุนมหาศาลผมใช้คำว่ามหาศาลนะ
เรามีต้นทุนในการซื้อ อืม
แต่ว่าถามว่าถ้าเรา เราคิดแต่มุม มุมธุรกิจมันมันจะไม่มีแรงขับดัน
อืมอืมมันไม่มีความสุข
ในความสุขในการทำที่ว่าเราได้มาเห็น ถ้าเราคิดแต่เงินเขาบอกว่าต้นเนี้ย สมมติว่าเท่าไหร่อ่ะมาให้แล้วเราขายเราคือเราเงิน
อืม
แต่ถ้าเราไม่เอาเงิน เราทำต่อสิ่งที่ได้ประโยชน์สุดคือคนอีกยี่สิบปีข้างหน้า
เอามาให้ อือฮึ
คนรุ่นอีกยี่สิบปีข้างหน้าได้ประโยชน์หมด
อือฮึ คือพี่ก็คือจะพัฒนาพัฒนาสายพันธุ์เพื่อที่จะเรียกว่าในมุมในมุมมองติ๊กนะคือก็อาจจะแบบว่า ทิ้งมรดกไว้ให้
ก็
จะตายอ่ะ
มันยังไอเราตายไม่เราก็ยังเล่นต้นไม้อยู่ในในในสุดอาชีพของเราสุดอายุของเราแต่เราไม่รู้ข้างหน้าเราจะเกิดอะไรขึ้น
อ่าอ่า คือทุกคนก็สามารถในในเอาเอาเอาความรู้แล้วก็เอาสิ่งที่พี่อีทคุยกับพี่ติ้งในวันนี้นะคะเอาไปเป็นมุมมองแล้วก็เอาไปต่อยอดได้เออ
ใช่ใช่เจตเจตนาอยากจะให้ มอบมอบแบบนี้ให้ให้มากกว่าว่า
จริงๆแล้วและอีกอย่างหนึ่งอะคือในเมื่ออ่ามีคนทำเป็นหลายๆคนแล้วก็เกิดการแชร์ความรู้แล้วก็มีการแข่งขันมันจะเกิดการพัฒนา
อ่ะ อันนี้อันนี้คือคือประสบการณ์ที่ที่ที่ผ่านมา
อือฮะ
คือคือวันหนึ่งมีมีสมมุติว่ามีนายกทำสำเร็จ
อือฮึ
สมมุติในขอเขามามองว่าเอ้ยในกอทำได้เขาก็ทำได้ในคอก็ในขอทำเกิดการเขาเรียกว่าเกิดการในพัฒนา
อืม อืมอืม
สมมุติว่าสิบคน
อือฮึ
แต่ละสิบคนผมถามคุณว่าจินตนาการเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
อ่าในไม่เหมือนในในกรณีไม่เหมือนแต่อยู่ในเบสพื้นฐานเดียวกันนะ
อืม อืมอืม
พัฒนาเดียวกันแยกพ่อแยกแม่แยกสายคอร์สเอากี่เปอร์เซ็นต์เรื่องรายละเอียดการผสมพันธุ์เนี่ยถ้าตีเป็นเรื่องตัวเลขเนี่ยมันรายละเอียดเยอะกว่านี้
อืม อืม
มันเป็น double chromosome นะสิ่งสูตรที่ผมทำเนี่ย
อืม อืม
อันเนี้ยมันเป็นเรื่องลึกเกินไปเอาเราคุยกันง่ายๆว่าพอสิบคนสิบจินตนาการทำมาไม้มีสิบวาไรตี้
อืม
ถามว่า
สนุกสิ
พอพอไปไปสู่ตลาดโลก เขาไม่ได้ชอบไม้ใหญ่แบบผมคนเดียว
อืม
รู้เปล่าป่ะบางคนก็ชอบไม้เล็กบางคนก็ชอบไม้ใบใบใบแหลมใบยาวใบแปลก
ชอบไม้แปลกเออ
ความว่าความว่าหลากหลายทางความคิดเนี่ยมันเป็นมันเป็นภาพรวมในการตลาดหมด
มันก็มีวาไรตี้เยอะ อืม อือหือ
ไม่ใช่ว่าคุณผสมมาแล้วไม่สวยผมบอกว่าคุณสวยทุกต้นน่ะถ้าคุณรักมัน
อืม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 
อ่าไม่น่าตามจะเป็นยังไงคุณคุณสวยหมด
อืม
แต่สวยของผมมันต้องอยู่ในพื้นฐาน
เขาก็จะมีเขาก็จะมีความเป็นตัวของเขาเองในทุกต้นอ่ะต้น่ไม้อะค่ะ
อาคือคือต้นไม้มันต้องเป็นอย่างนั้นพอพอมีการแข่งขันมีการแข่งกันพัฒนามีการร่วมกันพัฒนามันจะได้ความหลากหลายแต่ภาพรวมจริงเลยคือเกษตรกรเนี่ยแต่ละแต่ละสวนเนี่ยมีไม้พวกนี้หมดตลาดใหญ่ต้องการไม้พวกนี้ขึ้นมา
อืมอืม อืม คือพี่อีนะก็จะอยู่ในกลุ่มแบบว่าเป็นพีระมิดอะคือพี่อีก็คือจะเป็นจำนวนไม่มากหรอกที่จะเป็น breeder แบบเนี้ย
จริงๆแล้วใช่จริงๆแล้วความว่าเป็น
อืม
breeder ของผมผมไม่ได้ทำเป็น business ร้อยเปอร์เซ็นต์
อือหือ
ผมก็ไม่ได้เป็นนักผสมพันธุ์ที่ที่คือเหมือนต่อยอดแต่เราเพียงแต่ว่าเราอยากจะรู้ว่าสปีชีส์ที่เราเลือกมาพัฒนาเนี่ยเราจะทำอะไรได้มากไปกว่านี้
อืม อือหือ
บางบางบางสปีชีส์ที่เราเลือกมามันก็พัฒนาไม่ได้ก็มีมันยากเกินไปใช้คำว่ามันยากเกินไป
อย่างกับข้อดีของข้อดีของคนไทยแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยในเรื่องของภูมิอากาศหรือว่าสภาพแวดล้อมในการที่แบบว่ามันเอื้ออำนวยในการที่เราจะสามารถปลูกเลี้ยงต้นไม้หรือการพัฒนาสายพันธุ์เนี่ย มันก็เยอะกว่าไหมพี่อีทว่า
มันเยอะกว่าเพราะว่าพื้นที่ที่เราเรา
อืม อันนี้คือเอามีตังก็ซื้อไม่ได้เพราะว่าเราได้เปรียบกว่าเขา
ใช่ตรงเนี้ยคือเป็นข้อดี
อืม ค่ะ
คนคนอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยนัก breeder ฝรั่งคือเขาเขาเขาพัฒนาในในในมุมมุมของสปีชีส์ที่เขา
แต่เขามีขีดจำกัด
เขามีขีดจำกัดเขาค่อนข้างแคบ
อ่าเขามีข้อจำกัดอืม
สมมติว่าคุณบอกเฮ้ยเนี่ยเป็นนักผสมพัฒนาฟิโลฟิโลเดนดอนของของของสายต่างชาติ
อือหือ อือหือ
บางทีเขาจะมี อี แวป แค่ตู้เดียวเข้าคู่คู่เดียวจ่ายกัน
อือหือ
จบมาคือเขาถึงได้ตั้ง เอฟ หนึ่ง อ่ะเพราะเขา
อ่า
cross กันแล้วไง
อ่าเพราะว่า
อ่าแต่เขาจะมามองชั้น
ความชันอะมันเยอะไปไม่ได
อ่าอ้่าด้วยความพื้นที่เขาเอ area เขาหรือว่าเออโอกาสเขา
อ่า โอเค อ่าอ่า ข้อจำกัดของเขามันมีเยอะกว่าเรา
อ่าแต่เรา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 มีพื้นที่เรามีภูมิอากาศเราสามารถวาง
คือ
step ชั้นได้มากกว่า
คือพี่ติ้งยังบอกเลยว่าแบบว่าพูดในลักษณะที่อย่างบางคนจะมาถามพี่อีทหรือถามพี่ติ้งอยู่บ่อยๆว่าเฮ้ยตลาดมันยังไปอีกนานแค่ไหนวะมันยังจะเล่นกันอีกไหมไม้ใบอะไรแบบเนี้ยอันนี้คือเราทำคลิปนี้เราไม่ได้มาเชียร์ตลาดให้ตลาดมันรันหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่เราพูดจากประสบการณ์ของเรานี่เราเล่นต้นไม้กันมา พี่อีทจะสี่สิบของพี่ติ้งอะจะยี่สิบเนาะเออ ก็ยังไม่เคยหยุดซื้อเลยมันในวันที่มันจะ
อืม อืมคือคือถ้าพูดให้เป็นกำลังใจเป็นข้อคิดดีกว่าว่า
อือฮึ
ส่วนหนึ่งว่าคนที่เขามาในธุรกิจต้นไม้เนี่ย ก็ก็เพราะว่าเป็นจังหวะที่เราสามารถทำเงินได้
อืมในช่วงปีที่แล้ว
อ่าเป็นโอกาสผมใช้คำว่าเป็นโอกาส
อืม
แต่ถ้าคนเราจะเล่นต้นไม้เพื่อให้เรียนรู้กับสิ่งที่เราอยากจะมีอาชีพเนี้ย
อือฮึ
มันมันเสือกมีอะไรให้เรียนอีกเยอะ
อืม
ที่เราคุยกันวันนี้ทั้งหมด ไม้บางต้นมันแค่เริ่มต้น start up ยังไม่เป็น เอฟ หนึ่ง ก็มี
อือฮึ
แค่เตรียมแม่พันธุ์จะรอผสมปรับพื้นฐานไม้ก็มี
ต้องใช้เวลาขนาดไหนล่ะ
อย่างอย่างอย่างเน็กไทอย่างสเตบสตาบิลิสเนี่ยก็ยังไม่ได้ถูก cross ที่ปรับพื้นฐานมันทั้งหมด
อืม
ไอ้นี่ก็อยู่ในขั้นตอนปรับพื้นฐานยังไม่มี เอฟ หนึ่ง
ยังมีงานให้ทำอีกเยอะ
ยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะแล้วถามว่าแล้วแล้วตลาดเมื่อไหร่จะเลิกเล่น หรือจะเล่นถึงเมื่อไหร่ ผมก็ตอบไม่ได้
อืม
แต่ถามว่าผมไม่ได้เคยมองตรงนั้น ผมมองว่างานที่ผมจะทำเนี่ย ผมตั้งเป้าไว้อีกกี่ปีจะสำเร็จดีกว่า
อืมค่ะ
อย่างน้อยก็ต้องมีประมาณห้าปีถึงสิบปีถ้า
จริงๆแล้วเดี๋ยววันหลังต้องมา หาความรู้แบบ ตอนนี้คือแบบว่าเอาแค่แบบว่าเบสิกนะเท่าที่เราคุยกันเนี่ยนะคะคือ
อ่าบางบางทีเราเราเราจะพูดในในสิ่งที่เราคิดในจินตนาการเราเองทั้งหมดเป็นคำพูดเอาตรงๆแล้วเราก็ ก็พูดไม่เป็น ก็พูดในสิ่งที่อยากพยายามจะพูดให้คนเข้าใจว่าไอ้ไอ้การที่เราทำ ทำไม้ที่เป็นอะไรที่มันเสียเวลาแบบเนี้ย สิ่งที่มันได้กลับมามันมัน
คุ้มไหม
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าคุ้มตอนที่ได้ได้ได้เงิน หรือว่าคุ้มตอนที่กูทำสำเร็จ ยังไม่รู้ว่าความคุ้มคืออะไรแต่รู้ว่าทุกๆวัน
ซึ่ง
ทุกเวลา
อืม
ที่ตื่นเช้ามาที่เราเห็นสิ่งที่เราคิดจะทำแล้วเราทำให้เป็นรูปธรรม
อืม
อันเนี้ยคือความสุขทุกวันเลย
คือเขาบอกว่าในระหว่างการเดินทางจะไปจุดสู่จุดหมายปลายทางนะคะสิ่งที่จะมีความสุขก็คือเส้นทางในระหว่างของการเดินทางเนาะ
นะผมผมผมมองแบบนั้นผมมอง่ว่า
อ่า ใช ใช่
อ่าจนถึงปลายทางเราจะได้เงินเท่าไหร่เราไม่รู้
อืม
แต่สิ่งที่เราเดินทางระหว่างไปนะเราเราต้องจ่ายอยู่แล้ว เราต้องมีค่าใช้จ่ายเราต้องจ่ายแต่สิ่งที่เราได้มาคือว่าเรา
<laughs> ได้ทำในสิ่งที่เรารัก
ได้ทำในสิ่งที่เรารักในสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้
อือฮึ อือฮึ
ของผมอ่ะ กฎของผมในการทำอาชีพนี้ตั้งแต่ผมเข้ามายันณวันนี้ ผมจะใช้คำนี้เตือนสติตลอดว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้
ค่ะใช่
เราต้องทำให้ได้ ผมคิดอย่างนี้ตลอดผมถึงได้มีแรงผลักดันทำในสิ่งที่ ไม่น่าจะทำได้แต่ต้องเป็นให้ได้
เราก็สรุปให้ฟังว่าคือพี่อีทเนี่ยก็คือพยายามที่จะพัฒนาสายพันธุ์พัฒนาแม้กระทั่งชั้นที่จะมาทำเป็นอ่าพ่อแม่พันธุ์นะคะไม่ใช่ว่าเจออะไรแล้วก็จับมาผสมจับมารูปนะคือพี่อีทเขามีการวางแผนกันอย่างมีขั้นมีตอนในการผลิตในแต่ละช่วงเวลานะคะแล้วสุดท้ายความสำเร็จเนี่ยมันก็จะแบบว่า พี่อีทคือพยายามจะผ่าขีดจำกัดทุกอย่างไปกับคำที่ว่าทำไม่ได้นะคือไม่อีไม่มีในประทีปคำกลาง
ไม่มี
ไม่มีในประทีปคำกลาง
ผมผม แต่ถามว่าเราเราทำไม่ได้
อือฮึ
มันมี แต่เราทำแล้วคือมันเป็นไปไม่ได้
อ่า
อ่าไม่ใช่ว่าเราคิดแล้วมันเป็นไปไม่ได้
คือถ้าเรา อ่าถ้าเราถ้าเราคิดก่อนเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้เราจะไม่ได้เป็นเพราะงั้นเราต้องลองทำแล้วลองลงมือทำ
ใช่ ใช่
วันนี้ใช้เวลากับพี่อีทเยอะมาก
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราอ่าต้องมีโอกาสมาอีกนะคะอ่าใครเป็น เอฟ ซี พี่อีทนะคะก็ คอมเมนต์มาเรียกร้องมานะคะเดี๋ยวพี่อีทเขาก็จะแบบว่า
คอม คอมเมนต์ได้ห้ามด่านะ
อุ้ยเยอะละพี่อีทถ้างั้นนะคงจะไม่มี
เอออย่าด่านะไม่มีเจตนาร้ายกับใครนะ <laughs> เออ
โอเค ขอบคุณพี่อีทแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
กับ Madam-T Channel ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ครับบ๊ายบาย
พี่อีทสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ทางไม่ใช่ทาง
ดีครับ เออนี่
อ่าโอเคค่ะพี่ติ้งให้พี่อีทำอะไรคะ
อันนี้คือเจ้าของสวนนะคะ พี่อีทประทีปนะคะ พี่อีทหมุนตัวค่ะ ดูรูนี่นะคะ เกิดจากรอยโดนแทงมา
เนี่ยนะ
ข้างหลังเนี่ยมีแต่แผล
อ๋อ
ดูเสื้อดูเสื้อ อันนี้ breeder มือหนึ่งของประเทศไทยนะคะดูไว้
อันนี้เนี่ยเรียบร้อย
ธรรมดาไม่เป็นปกติไม่ใส่เสื้อด้วย แต่วันนี้กลัวโดนเซ็นเซอร์เดี๋ยวเห็นหัวนม
ได้
กลัวไม่ผ่าน
เดี๋ยวไม่ผ่านกบว
โอเค ขอบคุณค่ะพี่อีทสวัสดีค่ะ
ครับ เอาอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวหนูส่งคลิปให้
โอ้ย
ค่ะ